สวัสดีค่ำคืนของวันจันทร์นะครับค่ำคืนนี้ ทำงานตามปกติ อากาศเย็นสบายไม่มีฝนนะครับลมพัดเย็นสบายเลยค่ำคืนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ อยู่พื้นที่ต่างๆ อากาศเริ่มหนาวช่วงนี้ ต้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับกันด้วย อากาศหนาวต้องหาเสื้อผ้าหนาๆห่มนะครับ มีใครบ้างเนี่ยที่ไม่อาบน้ำนะครับ เนื่องจากอากาศหนาวน้ำก็เย็น ส่วนผมก็ต้องอาบน้ำแล้วครับ ไม่อาบน้ำไม่ได้มาทำงานเดี๋ยวเพื่อนเหม็นสาบเอา นะครับ ค่ำคืนนี้ก็ ทำงานกันตามปกติเข้า4 ทุ่มออก6 โมงเช้า นะครับทำงานกันต่อสู้ชีวิตกันต่อไป คนสู้ชีวิต อากาศดีมากครับลมพัดเย็นสบาย ไม่มีฝน นะครับมาผลิตน้ำประปา ให้คนใช้งานกันต่อในค่ำคืนนี้ นะครับยังไงสำหรับท่านที่นอนหลับแล้วก็ขอให้หลับฝันดีนะครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับผมก็ ทำงานกันต่อ สำหรับ EP นี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ